สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เบิร์ดสุภูสุคน ตอนนี้เราอยู่ในรายการ
อร่อยนัวครัวโหวกเหวกนะครับ
เออนำโดยพี่เอกเมฆชัยวัฒน์นะครับ
นำโดย
<laughs> นี่ผู้มาให้กำลังใจได้นี่ร้านนี้กับเขา
ไม่ยืนให้กำลังใจ
อยู่ในกำลังใจ อันนี้เราจะทำเมนู
ผัดบักบวบผัดบักบวบใส่หมูพี่น้อง
ไส้หมู เอออันนี้บักบวบนะครับบักบวบจาก คุณแม่สุนีนะครับ
คุณแม่สุนี
คุณแม่สุนีอินสอน <laughs> อินชัด อินสอน เออ เราได้ วันนี้เราจะทำหมูนะครับ วันนี้เฮ็ดหลายเติบเยอะเพราะว่าจะไปไปแบ่งให้ผู้เฒ่านำ เออ
คือจะมีดส่งบ่ค่อยขับ
แต่แม่โยงมากินนะแม่โยงมากิน เอาเว้นไปอาหารปลามาแล้วปลาตัวบักใหญ่มันขึ้นมาบักหลายมันเว้น ตัวบักใหญ่อันนี้บ่อเห็นบ่อไป บ่อ กำลังสิไปซื้อปลาดุกมาเลี้ยงนะเลี้ยงอยู่เฮือนไปเลยให้มันแล้วไปเลยจัง เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆอันนั้นแช่ปลากล้วยไว้ ให้มัน
ให้มันกัดปูน
กัดกด เออ พูนอยู่บ่อทั้งข้างพุ่น ข้างห้องน้ำพุ่น ทั้งหลังพุ่น <laughs> บ่อบักใหญ่ มีผ้ายางพร้อมมีผ้ายางกำลังมาได้เอาไปปูมาได้ไปกาง ผ้ายางนี่เลี้ยงพันตัวนี่ก็หลายเลยนี่ เลี้ยงไว้บ้านจังบ่ย้านคนลัก <laughs> เลี้ยงไว้หน้าย้านคนลักแต่ว่าโตใหญ่แล้วล่ะปีใหม่ก็สิ ให้เพิ่นเอาขึ้นมาละเบิดแล้วล่ะ สาวติ๋วว่าอั่นเลาเอาไว้บ้านเลาแล้วมีคนลักแล้วว่า โอ้เอาไว้เลาเลี้ยงอยู่นาเลาปีปีนั้นแทบจะบ่เหลือปลาเลยแล้วว่ะ ปีนี้เราก็ <laughs>
ก็บ่เหลือคือกัน
ย้านมาไว้บ้านย้านบ่เหลือ นะครับ อ้าวเริ่มแล้วพี่น้อง เราก็เริ่มใส่หมูนะคะ อืม นี่ติดกระทะติดกระทะ มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นนะ
เราต้องไปอันเอาถังน้ำนำพ่อใหญ่เริงมาถังหนึ่งเพื่อไปกดน้ำอัน
อืม
มาไว้ มาไว้เฮ็ดกับข้าว
เฮ็ดแกง อืม
ถ้าสิมาใช้น้ำขวดบ่ไหวดอก ตำบักพริกก่อนพี่น้อง ผัดอิหยังก็ซ่างต้องใส่บักพริกมันสิแซ่บ คิดว่าดอก
บางคนบ่ใส่เนาะแต่ว่า
บางคนเขาเจ้าบ่ค่อยใส่ดอก
แต่ว่าเราใส่ทุกอย่างเพราะเรามัก
แต่ว่าเรา คิดในความรู้สึก คิดว่าคันบ่ใส่บักพริกแล้วมันสิเป็นเลี่ยนๆเนาะว่าบ่
ในความคิดเด้แม่นเพราะว่าเรามักบักพริก
โอ๊ยยุงกัดยุงกัด
เรารู้สึกว่าเรามัก เรามักรสชาติเผ็ดๆคันเผ็ดนี่ก็คือ
ก็คือแซ่บ
ก็คือแซ่บในความคิด
คิดว่านะ แต่ว่า
แล้วมันก็น่าจะเป็นจั่งซั้น
มันเป็นจั่งซั้นล่ะ
เพราะว่าเรามักเรากินพริกมาแต่น้อยเนาะอันใดที่ผัดหรืออิหยังก็ช่างเราต้องใส่พริกใส่น้อยใส่หลายก็ต้องได้ใส่นั่นแหละ
หมูคือตอนใหญ่แท้วะ
หมูคุณภาพ
โอ๊ย คัน มื้อนี้แม่นีเลาก็เอาอันนี้มาให้
เออคุณยายคุณยายเอากล้วยมาให้อ่า
กล้วย คุณยายเอากล้วยมาให้วันนี้
แล้วก็เอามะบวบมาให้นะ
แล้วก็เอาบักบวบมาให้
แล้วก็เก็บเครื่องปรุงมาให้ด้วย
ใบกะเพราซื้อมาบ่ได้ผัดจักเที่ย
อืม
มีแต่ผู้นั้นผู้
แต่ว่าคะน้าเราซื้อมาก็ยังเหลือนะ
ก็เหลือหั้นแหล้ว
อืม
หมูสิเบิดล่ะ
หมูซื้อมาร้อยสามสิบบาทเนาะอันนี้ครึ่งโลเหรอ
หึ
นี่ครึ่งโลเลยเนาะ
โลหนึ่ง
โลละร้อยสามสิบ
แม่น
อืม
คันอยู่อันนี้เท่าใด โลละร้อยหกสิบ ตลาดไท
แม่
แพง เอาคือว่าจั่งซั้น <laughs> คือว่าจั่งซั้น ก็จั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้อง
อยู่กาฬสินธุ์ก็ราคานี้แหละร้อยสามสิบบาท
เราซื้อในอันนั้นซื่อซื่อดอก มันเลยถูก ซื้อในเขียงหมู
แม่ถ้าซื้อไม่เคียงหมูอยู่กาฬสินธุ์ก็ร้อยสามสิบประมาณนี้แหละต้องรู้สึกว่าเรามันก็กินได้หลายหลายคาบอยู่เด้
โลหนึ่งมันก็กินได้หลายคาบอยู่
เออก็ซื้อผักมามาสองมัดจังซี่กินได้สองคาบสามคาบอยู่
มันมัดใหญ่อยู่
ถ้า
ผัดอยู่บ้านเรานั่น
เออแล้วถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อที่อื่นหรือว่าไปสั่งกับเขาวเฮ็ดแม่นบ่
คืออยู่ร้อยเอ็ดก็มัดน้อยน้อยมาผัดเทื่อเดียวเบิดเลย บ่พอด้วยซ้ำ
ถือว่าถือว่าโอเคอยู่
อยู่นี่มัดใหญ่อยู่ มัดละยี่สิบ
เนี่ยแม่งเหลืออีกบักหลายผักคะน้าเนาะ
อืม มัดละยี่สิบบาทเดะเนาะ
อืมซื้อมามัดเดียว
คือจั่งเขาเจ้าปลูกแล้วเขาเจ้ามาขายเองจั่งซี้นะ
แต่ว่าผักสวยมากเลยนะ
เป็นฟีลแบบนั้น
อืมแล้วก็ใส่
ใส่มะบวบ
มักบวบ
ลูกบวบ
ใส่ลูกบวบเข้าไปนะคะอันนี้พี่น้องก็ต้องตกใจว่าเฮ็ดหลายเพราะเขาจะไปแบ่งตากับยายพร้อม
อาจสิบ่หลายปานใดดอกส่ำนี้
ก็ใส่น้ำเนาะ
ใส่น้ำจัก จักหน่อยหนึ่ง
อืม หาเครื่องปรุง
หาเครื่องปรุงก่อนพี่น้อง
ว่าเฮ็ดอยู่พื้นกินมันมันดูแบบ พอดีเนาะ อืม
เดี๋ยวไปซื้ออันนี้มาอีก
ฟ้าไทยเหรอ
อืม
ถ้าขึ้นต้นด้วยฟ้าอะไรก็อร่อย
ซอยดาวด้วยนี่
คนก็อร่อยคนชื่อฟ้า
อาไทยซอย ดัจจริต คนน่ะมันบ่แซ่บ คน หัวสมมาหยัง
บ่ได้หาสมมาสมมืออิหยังดอก หัวสร้างอารมณ์ซื่อนี่แหละ อารมณ์โมโห อ้อ
บ่ได้ใส่ดอกซอสหอยซอสหยังบ่ได้ซื้อ
<laughs>
ลืม
มีส่ำใดกินส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ว่าแต่แซ่บเราบ่ต้องใส่อิหยังมากมายดอก คนเฮ็ดแซ่บเฮ็ดหยังมันก็แซ่บ
เนาะซอสหอยมันบ่ได้เฮ็ดให้แซ่บดอก
อืม
ผงชูรสพี่
<laughs> พี่เบิ่งซองมันก็แล้วกัน ซื้อมาใหม่ๆสดๆ
ซื้อมาใหม่ เบิดแล้ว ใช้ได้สามเทื่อ
บ่ต้องห่วงเลยการทำอาหารของเรา
มีผงชูรสก็คือจบ
อืม รสดียังบ่มีเลยว่าทางก็ซ้ำรสดีแล้วฟ้าไทย
แม่นมันเป็นรสดีนั่นล่ะ
ก็แซ่บแล้ว
เป็นรสดีที่ปรุงรสแหม ให้มันเดือดแน่เนาะ
เราปรุงน้อยๆมันแซ่บมันก็แซ่บล่ะแฮ่งเฮ็ดหลายแฮ่งบ่แซ่บพี่น้องแฮ่งปรุงหลายแฮ่งบ่แซ่บ
อืม นี่ล่ะก็ปรุงส่ำนี้ล่ะ
ปรุงส่ำนี้ก็
ก็จักแซ่บบ่
<laughs>
<laughs>
คิดว่ามันแซ่บมันก็แซ่บ
ยุงอิหยังคือปัญญาอ่อนแท้ตายแล้วบัดนี้
อืมบ่เป็นหยังดอก อยากกินผัดเผ็ดยุงเนาะ
ไปเกาะอิหยังกระทะกูบ่เข้าใจ ยุงก็บัดซบคัก
บัดซบ
กูว่าแต่ผัดบักแตงเว้ย
ลูก อีบัดซับ คือบัก
ฟิวคือผัดบักแตงเนาะ
อืม
แม่นี่เราว่าใส่หอมมันนี่มันจะหอมมาก
ตลก เออ
ๆอุ๊ยหอมอีหลี
หอมเนาะ
อืม
มันยังไม่หกโมง
อุ๊ยหอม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 มาก
คนยังเลิกคือสิพากินข้าวดอก
โอ๊ย จะไปกินเหล้าอยู่ไสบุ บ่เมือเรือนกูบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเลาเลยล่ะก็แล้วกันล่ะ มื้อนั้นเนาะ
เออมื้อใด
มื้อนั้นกูผิดกันพอดีมื้อนั้นเลามา มาฮอดมาด่ากูเนาะ
พี่กับไผ
เอ้าตอนที่กูมาอยู่นี่นั่นเดะ
โอ้
แล้วกูผิดกันพอดีพอดีเลยกูผิดกัน กูผิดกันกูก็หากะด่ากันแล้ว
บ่มึงมีแฟนบ่
เออ
บ่
กูผิดกัน กูด่ากัน เลามาฮอดเลามาด่ากูกูด่าก็เพราะว่าบ่กล้าเข้ามาในเรือนแล้วก็เมือไปเลย <laughs> กูทั้งอีโตนกูทั้งอยากหัวกูทั้งจักอีหยังมาฮอดก็มาใส่กูนั่นนู่นนี่เพิ่นบ่ฮู้ว่าอั่นเพิ่นว่ากูไปเลาะไปหยังเอารถมอไซค์ไปเลาะไปหยังจั่งซี้นะ
เออ
ก็บ่ได้รู้เลยว่ากูไปไสมาไสจักกูเฮ็ดอิหยังต่ออิหยังก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้หยังตอนนั้นทันได้ขายของตอนนั้นแต่ว่ากำลังเริ่มจะขายแล้วล่ะก็พากันไปเลาะอีหลีนั่นล่ะ
<laughs>
<laughs> เราก็บ่ได้ไปยากเพิ่นแหมเข้าใจฟีลบ่
เออ
จั่งใดมาฮอดมาใส่แต่แต่ด่าด่าด่ากูกูด่าคืนก็เพราะว่าบ่เข้ามาฮอดในเรือนเมืออาดลาดทั้งแม่ใหญ่ทั้งพ่อใหญ่
<laughs>
ขี่รถมอไซค์มาเป็นคู่เลยเดะ
เออ
มาฮอดด่ากูมาแต่เทิงรถพู้นแต่กี้หน้าต่างหน้าหยังกูก็เปิดเบิดก็ได้ยินเสียงด่าเสียงหยังกูก็ด่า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 กันเลยผ่านหน้าต่างผ่านหยังบ่ได้เข้ามาฮอดในเรือนเมืออาดลาด
กูไปใส่